ครับ สวัสดีครับจาก Micro Zer ครับทุกคนครับ วันนี้มาสอนเขียนวงจร พี ซี บี ครับ เป็นวงจรที่ไว้นับรอบของมอเตอร์นะ โดยใช้ Hall Magnetic Sensor นะครับ ก็จะเป็นตามรูปนี้เลยครับ ผมก็ตัวอย่างจากตรงนี้นะ ครับ จะเป็นวงจรนี้เลยครับ อ่า คือมันทำงานยังไงก็คือตัวนี้มันเป็นตัวแม่เหล็กนะครับ จะมีเจ็ดแกนอยู่ข้างใน เจ็ด เจ็ดแม่เหล็กอยู่ข้างในครับ จะมีสิบสี่ขั้วแม่เหล็กนะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นตัวเซ็นเซอร์ที่วัด ค่า ว่ามอเตอร์มันหมุนไป มันก็นับรอบของ ตัว แม่เหล็กครับ อ่า เซ็นเซอร์เป็นเบอร์ไหนครับ เซ็นเซอร์เป็นเบอร์นี้เลยครับ อ่า เอ็ม ที หนึ่งหนึ่งสี่ห้าศูนย์ เอ ขีด อี เอ็น นะ ก็ดูในเว็บใช้ชื่อว่า แอล ซี เอส ซี นะครับ ก็มี ให้ดูครับ ประมาณนี้ มีอยู่สี่ขานะ เซ็นเซอร์ตัวนี้ ก็ตกราคาตัวละ ศูนย์จุดสาม ดอลลาร์นะครับ ในส่วนของ Data Sheet ของตัวนี้ครับ ก็ ข้างในก็วงจรข้างในก็เป็นอย่างนี้ครับ ก็ ขาส่วนก็เป็นขา ตามนี้เลย แรงดันไฟจะอยู่ที่ อ่า สองจุดแปด ถึง ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ก็เป็นแพ็กเกจที่ ที โอ สี่เก้า นี่ไหม ใช่ครับ อันนี้เป็นแพ็กเกจที่ใช้อยู่ ที โอ สี่ ที โอ เก้าสิบสี่ นะ สี่ เก้าสิบสี่ โอเค ในส่วนของเซนเซอร์ประมาณนี้ ลักษณะการต่อใช้งานก็ประมาณนี้ครับ ก็จะมี R ที่ไป อ่า pull up ของเซนเซอร์เนี่ย อาร์ แอล เนี่ย อ่า ก็เป็น out A out B นะ ก็ใช้ใช้ สิบ เค ครับ สิบ เค แล้วก็มีแหล่งจ่ายไฟกับกาว มี C หนึ่งร้อย นาโนฟารัด คอมอยู่ตรง อ่า ตรงนี้นะครับ ตรง วี ซี กับกาวนะ ครับ ในส่วนของขนาดก็ตามนี้นะครับ ของเซนเซอร์ ครับ ต่อไปก็ จะเป็นในส่วนของ ตัวมอเตอร์ครับ ตัวมอเตอร์ก็ตามนี้ครับ ตามรูป มอเตอร์เป็นมอเตอร์เกียร์ ขนาดก็จะเป็น ใช้เป็น หนึ่งพัน สามสิบ รอบนะครับ ตรงนี้นะ ก็แรงดันที่ใช้ก็อยู่ที่ สิบ โวลต์นะของผม ก็จะเลือก option นี้ ซึ่งราคามันอยู่ที่ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์นะ เอ้ย สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาท ก็ ผมทำเองก็ได้ก็ถูกดีครับ ออกแบบ ไอ้นี่ แล้วก็ซื้อมอเตอร์มาใส่ก็ถูกกว่าซื้อตรงนี้ ส่วนมอเตอร์นี่ก็จะเป็นขนาดของมอเตอร์นะดู ที่เป็น เอ็น ยี่สิบ เกียร์มอเตอร์เนี่ย ก็ดูได้หมดเลยก็เท่าเท่ากันทุกตัว ก็ขนาดนี้ก็ไว้สำหรับออกแบบตรงตรงที่สัเขียน library ของมอเตอร์นะได้ ต่อไปครับมาเข้าสู่ตรง หน้าของตัว เขียน พี ซี บี ครับ เขียน Schematic นะ ก็กดเลยไฟล์ new แล้วก็ อย่างแรกก็คือผมแนะนำงี้ดีกว่า ก็ให้มาที่ตัวชื่อของตัวเองครับ เป็น ไอ ดี ของตัวเองแล้วกด create new folder นะ ก็ตั้งชื่อโฟลเดอร์เลยครับ โอเค ผมเอาชื่อ เอ็น ยี่สิบ Motor Hall นะ โปรแกรมจะทำการสร้างโฟลเดอร์ขึ้นมาครับ ก็ เอ็น ยี่สิบ นะ กด คลิกขวาแล้วก็กด new project นะครับ ก็ โอเค ผมตั้งชื่อ กด save เลยครับ แล้วโปรแกรมทำการโหลด หน้าใหม่ขึ้นมาครับ ก็ กดเปิดหน้านี้ก็ได้ ในส่วนของหน้านี้คือเราจะมาดูทางด้านซ้ายมือครับ มาดูตรงที่ Schematic นะ แล้วก็ กดที่มันเป็นรูปรูปบวกเนี่ยมา ก็จะมีเห็นหน้าครับ คือหน้าเนี่ยเราสามารถเพิ่มได้นะ เราจะเป็น หน้านี้สำหรับ แหล่งจ่ายไฟครับ อีกหน้าหนึ่งสำหรับวงจรพวกไมโครคอนโทรลเลอร์ อีกหน้าหนึ่งสำหรับวงจรพวก drive output อย่างนี้ก็ได้ ทำได้หมดครับ ก็ทำการเนี่ย ถ้าถ้าจะเพิ่มหน้าแล้วก็กด new แล้วก็กด page นะ เนี่ย new page โอเค ก็ผมวงจรมีนิดเดียวนะ ผมก็จะเขียนหน้าเดียว ในส่วนตรงนี้ผมจะสอนในการตั้งค่าหน้ากระดาษก่อนครับ อ่า สมมุติใคร อยากเขียนแบบหน้าใหญ่กว่านี้ก็เนี่ยเลือกไซส์ตรงนี้ครับ ด้านทางด้านขวามือนะ ก็มาดู เอ สี่ เอ สาม เนี่ย ก็ถ้า เอ สาม มันก็จะใหญ่นะ ของผมก็ เอ สี่ โพนะ ก็ต่อไปก็จะเป็นการตั้งชื่อตรงนี้ครับ ชื่อแบบใครเป็นผู้เขียนอะไรนี้ ก็เลื่อนลงมาครับ ข้างด้านขวานะ ก็ เปลี่ยนจากตรงนี้ครับ เป็น ผมก็ Micro Zer นะ โอเค ใส่เวอร์ชันก็ได้ครับ แก้ได้หมดตรงนี้ อันนี้ชื่อโปรเจกต์นะครับ ตรงนี้ก็ เป็นสัญลักษณ์นะ ผมก็ไม่รู้ว่าแก้ยังไงตรงนี้ คือตรงนี้ก็ ทำการตั้งหน้ากระดาษเสร็จเรียบร้อยก็กด save ได้เลยครับ